เป็นยังไงหมูคับละอะไรพี่น้องโสร้างแอบทาจากน้อยเลยแหวแข้งอยู่ใช่ลหมพี่น้องลองดูลองให้ิดูเอาพี่น้องงามมากพี่น้องกูข้าวมยู่ชิมของเหลืองแต่มีข้าวข้าวเหลืองน่ากเนาะมากวันนี้ก็จะเป็นบั้นไม่ยิงเดไม่ยิงลาง เออมันออย่งสักคนเนาะเดือนไต้เดือนซามเป็นบันเมยก็เลยเดีโอกาสได้มาเที่ยวพี่น้องมาเที่ยวก็เลยมาเก็บภาพให้เบิร์นุ้งชมเนาะงามซสำได้นะพี่น้องเนาะงามเท่ก็ส่วนลายก็จะเป็นถือเข้าเป็นถือเข้าแล้วก็จะให้ก่อเวลาทำผ้าทำล่ามาแบบช่วงเดือนเก็บเดือนเต้เดือนผ้าเดือนหกเนาะเออเดือนเดือนหกเดือนเก็บเนาะเวลาเป็นเชืองเราถูกต้นน่าจะงามกนนี้เพราะว่าทุ่งงาเนี่ย ก็จะมีต้นข้าวเนาะก็จะเห็นให้อันธรรมชาติเที่ยวพุ้มพุ่งเหมือนเด็กี่น้องผู้ใดได้มาเที่ยวถ้าผู้ใดได้มาเมืองลาวพี่น้องมาประเทศลาวก็จะลืมมาแวะเที่ยวได้พี่เนาะท่าเหลืองอยู่ที่เมืองเฟื่องเมืองเฟื่องแล้วก็จ้างนครลุ่มเวียงจันทร์มาเมืองเฟื่องกับโบโดนเนาะถ้าวัานั่งรถมาก็จะประมาณบ่ฮองชั่วโมงเนาะสองสามสิบนาทีพี่น้อง แล้วก็มาฮอนแเราก็จะมีทางเดียวเข้าดูที่เมืองเกี่ยงน,นี้มามาเทือเดียวนะคุ้มเลยพี่น้องก็คือว่ามีบอลมีบอลให้ให้สมล่ายเนาะอยู่ในเมืองเกี่ยงนี้เออจะรักข้องคนตะกีผ้าทอนอคำเนะะา,าะแต่ว่าคำล้าเป็นอย่างประทานไปไปเท่าผ้าทอนะก็เป็นอันต่าไปแล้วคำล้าที่ไปเนาะล้วก็ไปไป้าตจอนกลางบอลทีวาอันคนก็จะมีอันบังกะโลอยู่ตามแคมน้ำแล้วก็จะมีอันส่วนเซามาก็จะ ตักบาสเมื่อกี้น้องตักบาสตอนเสาร์เพราะว่ากูบ้าคนจะขี้เหื่อมาแล้วตักบาสก็คือว่าอันตักบาสดุจีอันลำน้ำลีกเื่อน้องน้ำลีกแล้น้ำที่ว่นนะานไล่คนมานอนนะจะเป็นน้ำลีกจบก็จะมีห้องมีบอนให้พักเนาะแล้วก็มีบริการห้าม้อมกระอิงตามรา,าคาของห้องถ้าว่าเขาเอาอันราคาแพงก็จะคนก็จะ,จะบริการอย่างเต็มที่มื่อกี่น้องเนาะ าว่าห่อแล้วค่ะคือก็ก็จะห้ามากินเองเนาะแต่ว่าก็จะมีบวนก็ประมาณเห็ดอนะโมูกระทะเนาะก็จะจะเห็ดซินดาาบานสะระเอินเห็ดซินด้าเป็นจะเป็นเพราะว่าบงทายเป็นกระเอ็นมาโมูกระทะเนาะแต่ว่ามันมันได้บรรยากาศนะใต้น้ำไหลไปอแล้วที่วัดธรรมชาติแล้วก็ลมก็เย็นเย็นเลยก็ได้อ่าได้มาเที่ยวประเทศลาวก็จะลืมอะไเที่ยวเนาะที่เมืองเฟืองีน้อันนี้ก็จะเป็น บอลที่ลาเสื ike, ang, ment, like ้อสดงดงามอีกบอลหนึ่งเนาะแล้วต่อไปก็ทำร้าก็สิไปวางเบียงเนาะไปวางเบียงยังบป็นเที่ยวเทีว่าจะไปบอลได้เนาะแต่ว่าเหห็นลายๆคนมาดูว่าไปเที่ยวบางเบียงกันไปเที่ยวเมืองเบียงกันได้มาแล้วก็ก็ยังจะเก็บภาพมาฝากมาตอนพี่น้องเล่าเนาะพี่น้องไปเบิ่งกันมันมีดังงามจังได้ที่น้องเอ๊ะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศรอบลอบดีได้เนาะอันนี้ก็เป็นหน้าทำร้าเอง กูจุดพิเศษอะมันปลูกข้าวในไร่ที่น้องงามค่ะเนาะ